วันนี้เรามาทำสเปรย์กำจัดไล่ยุงและแมลงแบบง่ายๆ ด้วยส่วนผสมเพียงแค่2อย่าง มาลองทำตามกันเลยค่ะ สิ่งที่เราจะใช้ไล่ยุงและแมลงในวันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรง่ายๆเลยนะคะ มะกรูดค่ะ ผิวมะกรูดมีน้ำมันหอมระเหยที่แมลงไม่ชอบ แล้วก็มีความเปรี้ยวซ่าแล้วก็มีรสขม สิ่งที่2ก็คือน้ำยาบ้วนปากค่ะ ที่เราใช้ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ดับกลิ่นปากของเรา น้ำยาบ้วนปากเขาก็จะมีกลิ่นมิ้นท์อ่อนๆนะคะ เป็นกลิ่นที่แมลงแล้วก็ยุงไม่ชอบเลย มีความปลอดภัยสามารถที่จะนำมาฉีดนะคะ ไล่ยุงและแมลงได้ดีมากๆ เราก็มาจัดการกับมะกรูดก่อนนะคะ แม่ผึ้งก็จะใช้แค่ในส่วนของผิวมะกรูดนะ เพราะว่าเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ เราก็นำมาฝานเป็นชิ้นๆ ยิ่งเล็กก็ยิ่งได้กลิ่นหอมออกมามากยิ่งขึ้นนะคะ นี่กลิ่นหอมฟุ้งเลยค่ะ กลิ่นมะกรูดนี่ใครๆก็ชอบ แต่แมลงไม่ชอบ สูตรนี้เราก็จะใช้ผิวมะกรูด 2-3 ลูกต่อน้ำยาบ้วนปาก 1 ขวด เก็บเอาไว้ใช้ได้นานเลยค่ะ ไม่เน่าไม่เสียแน่นอน ข้อดีก็คือทำง่ายมากๆนะคะ ส่วนผสมเพียงแค่2อย่าง แล้วก็สามารถใช้ได้อย่างสบายใจเลยค่ะ ปลอดภัยหายห่วง นี่ผิวมะกรูดนะคะ ยิ่งบีบก็ยิ่งมีน้ำมันออกมาแบบนี้ หอมฟุ้งมากๆเลยค่ะ เราก็จะใส่ลงไปผสมกับน้ำยาบ้วนปากนะคะ แนะนำว่าให้เป็นรสมิ้นท์นะ ในน้ำยาบ้วนปากก็จะมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ แล้วก็มีส่วนที่ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆด้วยนะคะ ทำให้น้ำมันหอมระเหยในมะกรูดสามารถที่จะละลายตัวได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่เน่าเสียไม่เป็นเชื้อราด้วย เก็บไว้ได้นานเลย นี่มะกรูดที่เราใส่ไปประมาณ2ลูกนะคะ ใครจะใส่เพิ่มเป็น3ลูกก็ได้นะ ง่ายมากๆค่ะ ส่วนผสมเพียงแค่2อย่างเอง เราก็จะได้น้ำยาที่สามารถฉีดพ่นกันยุงกันแมลงได้ผลดี ใช้แล้วก็แบบหอมฟุ้งเลยนะคะ แล้วก็ยังประหยัดด้วย ทุกคนเมื่อเราทิ้งไว้1คืนนะคะ จากน้ำยาบ้วนปากที่เป็นสีฟ้าๆนะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวๆเลยเห็นไหมคะ เพราะว่าสารจากมะกรูดค่ะ ก็จะละลายออกมา นี่เราก็นำมาแบ่งนะคะ สามารถที่จะเทแบ่งใส่ขวดสเปรย์นำไปใช้ได้เลยค่ะ กลิ่นมะกรูดอ่อนๆนะคะ รวมกับกลิ่นมิ้นท์นี่หอมฟุ้งเลย สีก็จะสวยประมาณนี้นะคะ ใส่ขวดสเปรย์เล็กๆแบบนี้ก็สามารถพกพาไปใช้ได้ทุกที่ ไม่ต้องหาซื้อสเปรย์ฉีดกันยุงแบบแพงๆแล้วนะคะ นี่สามารถใช้ฉีดพ่นได้เลย จะฉีดไปที่ตัวนะคะ เสื้อผ้าหรือว่าจะฉีดภายในห้องก็ได้ สามารถป้องกันยุงกันแมลงได้แบบเห็นผลทันทีเลยค่ะ สเปรย์กันยุงกันแมลงนะคะ diy แบบง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวเอง ลองทำดูนะคะสูตรนี้ ทำง่ายใช้ดีประหยัดแล้วก็ถูกใจด้วยค่ะ หน้าฝนยุงจะเยอะแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวแล้ว แค่มีสเปรย์ขวดเล็กๆนี่ติดตัวไว้ สบายใจหายห่วงเลยค่ะ ทุกคนถ้าท่านชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวแม่ผึ้งด้วยค่ะ